โอ้ดอกไม้งามพี่น้อง ดอกไม้ข้างถนน โอ้ บ้านเก่า คลาสสิกของเยอรมันเด้อพี่น้อง โอ้ยบ้านงามแต่พุ่นนะ
แอปเปิลก็กระดก
บ้านงามแต่พุ่นนะ คือบ้านการ์ตูน มาอีกลำพี่น้องมาพ่อบักแอปเปิ้ล งามแท้ พุ่นน่ะ แอปเปิ้ล กำลังสีส้มกำลังสีเปรี้ยวๆนี่แหละนี่กินกับเกล็ดแดงนี่พอดี ดกคักดกแน่เป็นก้อนเป็นก้อนอยู่แอปเปิ้ล ท้ายบ้านมัน บ้านงามคลาสสิก ก็สิหลายร้อยปีแล้วนี่ มีต้นไม้ด่างน้ำเขาอยู่เด้อพี่น้องนี่ นี่ใบด่าง ใบสีพร้อม โอ้ยบ้านเพิ่นงามแท้เนาะ อันนี้หมู่บ้านเก่าพี่น้องนี่โบสถ์เป็นอยู่กลางหมู่บ้าน โอ้มื้อนี้อากาศอึมครึมแท้ โอ้ทางย่างเข้าไปบ้านเมืองเก่า หน้าร้อนแต่หนาวเนาะ เบิ่งตอกซอกซอย ซอยน้อยๆ
เป็นผนังปูน
ผนังปูนในหิน เบิ่งซอยน้อยๆ อันนี้แหละธรรมชาติดี ที่ว่าการอำเภอเก่าที่เราแนมเห็นเมื่อกี้ หมู่บ้านเก่า พูดยาวไปฝุ่นยาวไปฝุ่น อันนี้โบสถ์ ปิด อันนี้บ้านเก่าลาดขายยา บ้านเก่าก็มีคนอยู่คือเก่าค่ะ ถนนหนทางมันสะอาดสะอาดเนี่ยอยากได้จะขั้นเด้เนี่ย เดินชมความงามของเมืองเก่าเด้อพี่น้องเมืองเก่า400กว่าปีนะคะ ป้าดตัวบ้านเก่ามัน บ้านเก่าคลาสสิกพี่น้อง ข้างล่างเป็นร้านขนมปัง
ไปยืนฟังนั่นอยู่ไทยให้
ป้าด บ้านนี้มาสินคักแท้เนาะ มึงก็ตกแต่งเด้อ เมืองเก่าที่อยู่กลางหุบเขาเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งนะคะของประเทศเยอรมนี เบิ่งสภาพอากาศ โอ้ บ้านคลาสสิก บ้านเคีย ประดับด้วยไม้เคีย ร้านอาหารเขาปิด ดอกไม้มันก่อน ต้องมางามแท้เนี่ย ที่เห็นข้างบนคล้ายๆสะพานน่ะทางด่วนเด้อพี่น้อง ภาพอาจจะบ่แจ่มปานใดอากาศมันบ่ดี อันนี้บ้านเก่าอันที่บ่ทันตกแต่ง อันนี้หลังมันตกแต่งแล้ว ค่ะวิดีโอนี้ยายทองมากะฝากพี่ฝากน้อง ด้วยภาพบ้านเก่าคลาสสิก400กว่าปีนะคะ ของประเทศเยอรมนีนะคะ บ้านสวยๆคลาสสิกนะคะ ขอให้พี่น้องทุกท่านที่รับชม มีแต่ความสุขความเพลิดเพลินในการรับชมบ้านเก่าคลาสสิกนะคะ ขอบคุณ FC นะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่อง Khun mae thongma paplern นะคะ พี่น้อง FC ทุกท่านก็จะได้เบิ่ง สิ่งแปลกๆ สิ่งสวยๆงามๆไปเรื่อยๆนะคะ เจอกันวิดีโอหน้านะคะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขโชคดี ปลอดภัยจากโรคภัยอันตรายทุกประการนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีจ้า